ฉันนัวล่างให้
โอ้โหถ้าไม่มีแข่งก็ตายไปแล้วเนี่ย
หมดสินะหมดสินะ
บวช
หมดสินะหมดสินะหมดสินะ
แห้ง เฮ้ย
เอ้ยไปตาย
โดนอย่างเดียวเอง ก็ไม่ได้เนื้อ
ไปแล้วฉันไปแล้วฉันบ้าแล้ว
ก็นี่
ฉันไม่เกิดฉันไม่เกิดเติมหน่อย โอเคครับผมสวัสดีครับผมชาวเพื่อนๆ TN888 ทุกคนนะครับผมยังไงนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาเล่น ป่านะครับผมซึ่งเป็นตำแหน่งที่แบบ โคตรจะไม่ชอบอะครับผมแต่ก็จะพยายามเล่นให้ได้นะครับผมโอเคครับอย่าลืมกด กดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับผมขอสักสิบไลค์นะทุกคนนะ โอเคครับยังไงก็ไปรับชมกันเลยครับ ไป
แต่ฉันไม่ได้ดูอ่ะโอ้ เขากองร้อยอย่างเดียวเลยเซอร์ว่า
รู้ดีรู้ ป่าจบบนนะ
พร้อมไฟ
ป่าจบ
หาลูกก่อนหาลูกก่อน มาเล่นริมนู้นกันวะ อย่าเผลอมาตรงนี้นะเอ้ยซิลมาล่างเหรอ
ดูลงไปดูลงไป
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
เมตร สามเมตรไม่ไหว
อ้อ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 
เอา
เอาเอาเอ้ยอย่ามา
ตัดหนักแล้ว
โอ้โห
อยู่แล้วฉันไม่เป็นติ
มันตั้งป้อมยิงว่ะ มาเยอะเกินเอาได้คนเดียวเลย ทันอยู่มั้ง เฮ้ยหนึ่งเอ้ยเห็นเปล่า เอ้ยนี่จะตายว่ะ
ตีเพิ่งได้แหม
มันเอามังกรแล้วมั้งเอามังกรแล้วมั้ง มังกรแล้วว่ะเดี๋ยวไปช่วยตี
ต่อดาร์กป่ะ
อืม
ฉันเคลียร์กลางแป๊บ ล่างเยอะนะ
มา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 
ล่างบานเลย
ไม่มีกดนะ
ของไม่มีตัน
อ่อยดิอ่อยดิ
อืม
โหมันย้ำล่างหนักเลยว่ะ
ล่าง นั้นมันเป็นลงไม่ได้นะ
ปลาแตกแล้วมั้ง
เออเมื่อกี้วิล่าโผล่ล่างแล้วใช่ปะ
เฮ้ยตัวเดียวมั้ยเนี่ย เชี่ยเห็นกูอีก
ปลาไหลสู้ได้ปะเนี่ย สู้ได้เหรอปลาไหลอ่ะ เออฉันกำลังไป
เอาให้หมดเอาให้หมด เอาให้หมด
มีเบ็ดปั๊บแล้ว
เวทบ้ากับเวทคือเนี่ยก็เกิดจังวะ
ให้หมดป่าเลยนะ
อืม สองตัวพอ มันเอาเกียงเลยอะ ฟ้ายังอยู่ปะเนี่ย
ไม่อยู่แล้วมั้ง
ไปแล้ว
มันไม่ทิ้งอ่ะ
สิบวิเมียนติ
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยเชี่ยนะเฮ้ยเฮ้ยน่าสน ลอยหมดเด้ นี่นี่นี่ เฮ้ยลังไปลังไป เสียมันเห็นกูแล้ว
ไหนด้วยเว้ย
มังกรไปมังกรไป ไปอยู่บนกี่ตัวเมื่อกี้
อยู่ตัวเดียว
สองตัว
เพิ่งเกิดมา
ตามท่านหน่อยได้เปล่า โอ้ย
เฮ้ยอย่า
โอ้ยตายเปล่าสวย
อ๋อลากลากมาเลย
มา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 ไปไป
อ้าว
ไอ้เสียหนีได้ปะ แล้ว ไม่ได้เว้ย
คิวอันติไม่มีอ่ะ
หมดแล้ว
กลัว
เอาฟ้าก่อน
กลัวมัน
ฟ้าแป๊บนะ เฮ้ยซุ่มซุ่มซุ่มเดี๋ยวมันลงมามันลงมา
มันมันเดินลงมาอยู่เมื่อกี้อลิสก็เอา
ไอ้เชี่ยเอ้ยฟิกเกอร์
เฮ้ย ไม่ฉันพอดีตันเลยตันยกไม่ได้ มันเช็คตันพอดี ป้อมล่างเลยว่ะมัน เอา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 
มา เอาในเลยอ่ะเฮ้ยอลิสนั่นน่ะ เฮ้ย เอาไงดีวะตัดคลิปไหม
อืมเปิดตีไล่เลยอะ
เอ้ย เสียเอ้ย
นี่กลาง ได้อยู่
รอปอมมัน ออก damage นี่หวะอลิสเนี่ย บาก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 
ลิ ลิดเกมอย่าง
เฮ้ยปิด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  ปิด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 เอา
ส่งออกไปแล้ว
เอาตัวหลังนี่แหละ
ซิลซิลฟ้า ซิลเข้าฟ้า
An enemy has been defeated.
เอาเอามังกรนะหนึ่ง
เข้าฟ้า เข้า ด้วยว่ะ
ตีแล้วยางตีแล้วมันเอา
เอ้ยหนึ่งหนึ่งเอ้ยเล่นลามไปก่อนเลยเล่นลามไปก่อนเลย
ติดบนเหลือน้อยแล้ว อย่างจะตาย เปล่าสวย วิ่งให้ไววิ่งให้ไว
อันนี้ไปบน
โอ้โหเปลี่ยนตีสวนช็อตนี้นะสวยบ้า
มันจะตายป่ะ
แต่บนสามบนเล่น
บางเจ้า มันแตกมันแตก
ล่างได้เลย
อืมติเลยเหรอ
Your team has destroyed a tower.
ถอยถอยดีกว่า
ไหวแล้วตีหมด
เออ หมดพอดีเลยเฮีย ชัดดาวเลยซิลด้วย ไม่ซิลมันรวยไปชั้นอีกวะ ฟาร์มเก่งวะ ลมมันลมมัน เย้จับอย่างสวย
โอ้ซื้อของอยู่ โอ้อลิส
จบ เคลียร์ก่อน
โดนทั้งอลิสโดนทั้งวิลล่า
บอลคืออยู่บอล
อืมซอยเร็วเบา กำลังไป ซิลกำลังไปมั้งซิลอ่ะ
อาแลนเคมไปลูกนึงแล้วนี่
ซิลลงมาเว้ย
แต่ หนึ่งลูกแล้ว
ไปไปเอาคลิปไปไปสองทางเลยมันต้องแยกกันบ้างเลย เชี่ยเอ้ย <laughs> ตายแทนเลย เอาซิลก็ไม่ได้เหี้ยอันติใส่กูอีก แตก อุ้ยแรงนักวะ เอาดาร์กเว้ย ซิวไปแล้วนะ
Ally has been defeated.
อ้าว เฮ้ย
ตัวนี้
I could use some R and R.
ตัวตัดตัว
อืมตันบ่อยนักวะ ดาร์กสิเว้ย
Wasn't so tough. เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ขออย่าเล่นกับซิลเลยแม่งหนีได้ไอ้เหี้ย
I need reinforcements.
เห็นแล้ว เนี่ย
What even is your end game, Gilder?
เล่นมัน
Your team has destroyed a tower. Come and get some!
ออน
อุ้ย โอ้โหย ต้องออกกันเวทแล้วมั้ง
An ally has been defeated. An enemy has been
ตูม ปลาไหลเข้าหลังได้นะเนี่ย เอา skill หมดละ skill หมดแล้วอุ้มอุ้มอุ้ม
An enemy has been defeated.
บ้านก่อนเลยมั้ง เออลงไปเอาแดงได้อีก
อืม อืม
เออ
อืม
ตีด
น่ามีกันเวทนะเนี่ย
โอ้มีกันเวทแล้วเหรอเมื่อกี้ ตัวแรงโอ้เงินมันเยอะ
คนรวยอ่ะ มันไม่ตายแบบ
Your team has destroyed a
ตั้งป้อมไอ้ที่เปิด อยู่เอามังกร
มากูได้ฝานี่มาแล้วกันเวท
เกมต่อเลย เลยเกมต่อเลยเกมต่อเลย เอ้ย
ลังไปลังไปลังไป
ตายตาย ดักป่ะดักตรงนี้ป่ะ
เอาพูดแม่งเห็นละเอาฟ้าเลยก็
มันน่าจะมาคี
You have defeated an enemy.
พอเสียอันติละ หมดละ มีอันติค่อยเล่น
กลางกลางกลางเส้นกลางได้นะ
สิบวิมีอันติ ฉันนัวลางให้
โอ้โหถ้าไม่มีแข่งก็ตายไปแล้วเนี่ย
หมดทีนะหมดทีนะ
ปวด
หมดทีนะหมดทีนะหมดทีนะ
แค่ เฮ้ย
โอ้ยไปตาย
ได้คลิปปะเนี่ย
โอ้ยดูดเลือด มันมาแล้วแหละจังหวะเนี้ย มาดิมาดิมาดิแปดวิมีอันตีโว้ยเฮ้ยของเกิดพอดี
เอาดาร์กก่อนดาร์กแล้วจบเลย
อืม เอาฟ้านะเอาฟ้าเปล่าเอาฟ้าฉันได้นะ
ว่า
อุ้ม
ใจไม่นั่นช่วยปันเกินใครเลยครั้ง
ไหน
แต่ยังยังออฟ
ไม่โลมั้งคุณอะออฟ
สายเดินนักพเนจรเนี่ย
<laughs> คุณไม่เดินกับเพื่อนอะ ไปกลางไปกลาง
ฉันเดินล่อนี้
หาเดียวแล้วนะ
นักล่อ
ตอนนี้แล้วตอนนี้ดัง
แตกแตกไฟฟ้าเกิด
แล้วใครมาตัวตัวชนะตาย
ฟ้าได้ฟ้า
ฝั่งลมอย่างเดียว ก็ไม่ได้เนื้อ
ไปแล้วฉันไปแล้วฉันบ้าแล้ว
เออเนี่ย
ฉันไม่เกิดฉันไม่เกิดเติมหน่อย
เดี๋ยวว่า
ปุ้งปุ้งโอ้โหไม่นานไม่นานไม่นานโดนสดเลย เจ็บเยอะเจ็บเยอะ
เอาไปเลย
ถูกกอดไปแล้วโอ้โอ้เกือบ เอ้ยจบ จบไปจบได้ปะวะ ฮึบ
โอ้โห
โดนโดน จับอุ้ม
เดี๋ยวแตกกันเนี่ย ปรับ
จบเลยสวยๆ
อาบน้ำก่อน
โอเคครับผมจบไปแล้วครับจบไปแล้วนะครับผมชอบกันไหมเอ่ยนะครับผมถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดนะครับ กดไอ้นั่นนะครับผมกดหนึ่งครั้งนะครับผม กดไลค์อ่ะโอเคครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเพื่อนๆ TN888 ขอลาตัวไปก่อน